คุณรู้หรือไม่ 33% ของการเสียชีวิตในที่ทำงานมาจากการตกจากที่สูง อย่าให้ก้าวต่อไปของคุณเป็นก้าวสุดท้าย ความไม่รู้ อุปกรณ์ที่ไม่พร้อม และความประมาทเพียงเสี้ยววินาที อาจนำมาซึ่งความสูญเสียที่คุณไม่อาจย้อนคืน กฎหมายกำหนดให้นายจ้างต้องจัดอบรม อย่าปล่อยให้ความปลอดภัยเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้น ที่ WisdomMax Center เราเปลี่ยนทุกความเสี่ยงบนที่สูงให้เป็นความปลอดภัย เราเปลี่ยนทฤษฎีให้เป็นการปฏิบัติจริง เรียนรู้จากกรณีศึกษา ฝึกฝนกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสร้างทักษะและความมั่นใจให้ทีมของคุณพร้อมทุกสถานการณ์ ลงทุนกับความปลอดภัยคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษา InhouseTraining และข้อเสนอพิเศษสำหรับองค์กรของคุณได้แล้ววันนี้ WisdomMax Center หลักสูตรที่ใช่สำหรับคุณ